สวัสดีค่ะ เจอกับ khun pink Japan พากินพาเที่ยวนะคะ ตอนนี้ก็เราอยู่ตรงสะพาน ตรงนี้สวยงามมากเลย เดี๋ยวเรารอลูกค้าอยู่เดี๋ยวเราจะไปที่ป่าไผ่กันนะคะ ที่โด่งดังกันค่ะ เดี๋ยวรอไปกันนะคะ ตอนนี้ลูกค้าทานข้าวอยู่พิงยังนั่งรออยู่นะคะ เดี๋ยวไปกันค่ะ ไปกันเด้อค่ะเด้อไปเบิงว่าความงามจะงามขนาดใดมาเที่ยวเกียวโตมันงามของงามแท้งามอีหลีแล้วกระดอกกระเดียค่ะ ไปกันค่ะ หาลูกค้าอยู่ค่ะ สวยงามมากเลยนะคะ งามอีหลีเหรอกระดอกกระเดียค่ะ คนก็หลายหลาย ความงามก็งามงาม ค่ะสะพานนี่หามขามเด้อค่ะเด้อคนเป็นผู้บ่าวผู้สาวมาเที่ยวญี่ปุ่นยาเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวแยกจากตรงนี้ไปขวามือเราจะไป ที่จะมี ต้นไผ่สวยๆนะคะทุกคนค่ะลูกค้าอยู่ค่ะ ความสวยว่าเป็นรูปภาพค่ะเป็นภาพวาดงามงาม ค่ะรถมันก็ตาฮักตาฮัก ร้านอาหารที่คุณพิงค์แนะนำนะคะมันแบบมันหาไม่ได้ไม่ใช่ว่า <laughs> แนะนำหรอกค่ะ คือแบบว่าลูกค้าก็หิวกันมีเด็กน้อยมาด้วยนะคะ ก็เลยมาได้นั่งทานร้านนี้กันนะคะ คุณพิงค์ก็แนะนำไอ้ปลาไหลเอียนบ้านเฮานะคะเอียนนี่คือเอียนนะคะเอียนเอียนก็เป็นภาษาอังกฤษก็เอียวเอียนคือกันนะคะ คือแนะนำว่าแซ่บคัก มันบ่คือหม่องอื่น แล้วก็ ช่วงที่รอลูกค้า เดี๋ยวเราก็มาดูว่ามีอะไรภายในร้านมั่งนะคะ ก็จะมี ชาทำจากชาเขียวค่ะ ประเทศญี่ปุ่นเนาะเกียวโตเนาะก็จะเป็นชาเขียวนะคะ นี่ค่ะ ทำจากชาเขียวเลยนะคะ เนี่ยคุณพิงค์ทานไม่ได้เลยเหตุผลเพราะว่าคุณพิงค์แบบ ชานี่ทำให้แบบ หัวใจเต้นตุบตับตุบตับตุบตับ แต่กินดื่มแอลกอฮอล์ไม่ตุบตับตุบตับนะคะ รออยู่ยังไม่มาค่ะ นี่คือร้านขายของฝากนะคะ ทุกคนเรารอลูกค้าอยู่ค่ะ ลูกค้าก็ทานนานอยู่นะคะ กินโดนโดนมาเธอเนี่ยอยากไปอยากไปหลายหม่องมันเธอนี่ เบิดคำสิเว้า ค่ะ เกียวโต Amazing เกียวโต มาเด้อมาเที่ยวเกียวโตพี่น้องแมวมาเด้อค่ะ เดี๋ยวเราจะไปเบิ่งหมองงามต้นไผ่ที่คนไทยชอบมาถ่ายรูปถ่ายภาพกันนะคะ นี่วันนี้วันอาทิตย์คนเยอะเยอะ คนหลายอีหลี ไปกันต่อ ขนมหวานไม่ทราบเขาเรียกอะไรนะคะทุกคน เดี๋ยวให้ดูข้างบนค่ะ อินอาราชิไม ชิยามะ เขาบอกนะคะ มีเผาด้วยค่ะมีเผาด้วยนะคะ สายหวานจีตาจุง แพทจังประหลัดหนิง โนเวเซชันก็สายหวานหรือเปล่าไม่รู้เนาะ โนนี่จังมาเด้อมาเด้อมาเด้อ มาเด้อละอาราชิมายานะคะ อยู่ข้างที่เขาสิไปไอจะไป ต้นไผ่กันนะคะ รอลูกค้าอยู่ค่ะลูกค้ายังทานไม่เสร็จเลย กินโดนแต่หรือเราหนีไปใส่บะหู ค่ะทุกคนมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เขาอยากจะทานของหวานขนมหวานถามคุณพิงว่าจะเอาไอศครีมไอติมไหมคุณพิงก็บอกว่าไม่ค่ะขอบคุณมากค่ะแต่อยากจะบอกว่า <laughs> ขอแอลกอฮอล์ให้ดิฉันหน่อยค่ะประมาณนั้นค่ะกำลังเลือกกันอยู่นะคะ เรียบร้อยกันแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะไปป่าไผ่กันแต่เราจะไปหลายที่หลายทางอยู่ โอ้น้องคนนี้น่ารักมากเลยอ่ะ ผมเขาแบบน่ารักมาก ไปดูสิคะ ว่า ลูกค้าดิฉันจะทานจะซื้อให้แต่ไม่เอาค่ะ ดิฉันสายเมานะคะไม่ใช่สายหวานเหมือนจีต้าจูเลยฉัน ค่ะทุกคนลูกค้าดิฉันก็ทานไอติมกันนะคะ Please say hi โอ้นี่ไง say hi ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ คนเยอะมากเลยค่ะทุกๆคน สวยมากเลยค่ะทุกๆคน งามค่ะงามแน่งามอีหลีแล้วกระดอกกระเดีย Thank you so much. Thank you so much. พระพุทธเจ้าทุกๆคนค่ะฝนตกค่ะฝนตกฝนตก ฝนตกค่ะ raining ตายแล้วจะไปถึงต้นไผ่กันไหมคะ ฝนตกค่ะฝนตก ก็เช็คแล้วนะคะฝนไม่ตกนะคะ <laughs> เดินกันอยู่ข้างหลังอยู่นะคะ สวัสดีฝนตกค่ะ <laughs> สวัสดีฝนตกทุกคนฝนตกทุกคนฝนตกนะคะ <laughs> ก็สนุกดีนะคะน่ารักมากเลยเป็นครอบครัวที่น่ารักมากเลยค่ะคือเราโทรหารถแล้วค่ะเราจะเดินไปรถแล้วนะคะทุกๆคน <laughs> น่ารักกันมากเลยค่ะ ฝนตกไม่มีอะไรคลุมหัวนะคะ แล้วเจอกันที่รถนะคะ ฝนตกหนักมากค่ะ ฝนตกฝนตกฝนตกค่ะฝนตกฝนตกฝนตกเราก็กำลังจะเดินไปหารถนะคะ ฝนตกฝนตกค่ะ นางสารมากเลยเปียกปอนกันหมดเลยค่ะ เรามาถึงอีกวัดหนึ่งแล้วนะคะวัดน้ำใสนะคะ ลูกทัวร์ของดิฉันก็นอนหลับสลบสลายนะคะเดินทางจากวัดที่ผ่านมาเมื่อกี้42 นาทีค่ะเดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนกันนะคะแบตเตอรี่ก็ไม่มีแล้วค่ะ ถึงแล้วนะคะทุกๆคน เรากำลังจะขึ้นไปข้างบนกันนะคะแต่เราถามลูกค้าอยู่ว่าถามคุณ เขาว่าจะเข้าไปข้างในไหม อ๋อต้องเดินหลายกิโลอยู่นะคะก็เหมือนเดิมค่ะคุณพิงก็เคยพามาแล้วนะคะสวยงามมากเลยค่ะ ความสวยงามของวัดนะคะทุกๆคน คนก็เยอะแยะ น้องยังง่วงนอนอยู่เลยน้องยังง่วงนอนอยู่เลย คนเยอะมากเลยค่ะ
换完之后，你又每一个超市要。
คนก็ไปถ่ายในซุ้มซากุระกันนะคะ ถึงบ้านกันแล้วนะคะทุกๆคนขอบคุณมากนะคะที่ติดตามคลิปคุณพิงค์พากินมาเที่ยววันนี้พาลูกค้าโคลัมเบียนะคะ3คนน่ารักมากแล้วก็ให้ความร่วมมือมากน่ารักจริงๆค่ะก็ขอบคุณมากนะคะคลิปนี้ขอบคุณค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็ติดตามคอมเมนต์ให้คุณพิงค์ด้วยนะคะขอบคุณค่ะและเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบายถึงบ้านแล้วค่ะบ๊ายบาย